คำว่าตีนพารวยควยพาจนวลีนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นและหายไปหรอกครับมันกำลังลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆในวงการฟุตบอลมีเคสฉาวโฉ่ขึ้นมามากมายซึ่งไอ้ที่เพิ่งเกิดดราม่าไปก็คือเมสันกรีนวูดดาวรุ่งอนาคตวูบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกรณีทำร้ายร่างกายและบังคับข่มขู่แฟนสาวหรือเบชแบงแมนดี้แบ็กซ้ายแมนซิตี้ที่โดนจำคุกเพราะว่าคดีข่มขืนและล่วงละเมิดทางเพศเด็กสาวอายุ สิบหก ปีซึ่งทั้งสองคนกำลังอยู่ในวัยคึกคะนองอาจทำอะไรโดยคาดการยั้งคิดจนชีวิตลำบากอย่างที่เราเห็นแต่ทว่าคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนมีสถานะเป็นพ่อแม่คนแล้วอย่างมาร์คโอเวอร์มาควรรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรกลับกลายเป็นว่าความเงียนนั้นกลายเป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นต้องอับอายไปทั่วทุกย่างก้าวมาร์คโอเวอร์มาเป็นผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลที่เก่งที่สุดคนหนึ่งที่อาแจกเคยมีมาจากการให้สัมภาษณ์ของลีนเมยาดหนึ่งในผู้บริหารของสโมสรเขาเล่าว่ามาร์คโอเวอร์มาถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในการสร้างอาแจกชุดเด็กนรกแตกไม่ว่าจะเป็นมัตไทเดลิกดอนนี่ฟานเดเบกหรือดาวิดเนเรสเป็นต้นหลายๆคนในชุดนี้ถูกปล่อยออกไปตามทางเพื่ออนาคตที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นชนิดที่ขายออกไปด้วยค่าตัวมหาศาลหมดทุกคนเรียกว่าผลงานการบริหารเป็นประจักษ์เหมือนสมัยเป็นนักเตะคนคนนี้เป็นตำนานของทีมชาติฮอลแลนด์ฝากผลงานให้แฟนบอลรู้จักไปทั่วโลกตอนอยู่กับอาร์เซนอลโอเวอร์มาไม่ใช่กองหน้าแต่ทว่าตลอดสามปีที่ค้าแข้งในถิ่นไฮบิวรี่เขาลงสนามไปแตะหลักร้อยนัดในศึกพรีเมียร์ลีกซัดไป ยี่สิบห้า ประตูมีส่วนสำคัญพาไอ้ปืนใหญ่คว้าแชมป์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยเฉพาะความเร็วอันจี๊ดจ๊าดลากเลยจี้ใส่กองหลังหรือสไตล์การพาบอลไปข้างหน้าเพื่อทำประตูดังนั้นเราจึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเขาถึงได้รับเสียงโหวตให้เป็นนักเตะอาร์เซนอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในอันดับที่ สิบสอง ความรู้สึกของแฟนบอลโอเวอร์มาเป็นตำนานที่ต้องถูกจารึกยังคงอยู่ในใจสาวกเดอะกันเนอร์แม้จะแขวนสตั๊ดไปในวัย สามสิบเอ็ด ปีเพราะบาดเจ็บหัวเข่าอย่างหนักแต่ทว่ามาร์คโอเวอร์มาก็ถือว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีครอบครัวทุกอย่างครบหมดมีครอบครัวที่อบอุ่นลูกชายน่ารักกันสองคนหน้าที่การงานก็มั่นคงเป็นสิ่งที่หัวหน้าครอบครัวทั้งหมดใฝ่ฝันแต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าความเสี้ยนมันบังตาอยู่ดีๆก็พาชีวิตพังพินาศจนได้ล่าสุดมาร์คโอเวอร์มายอมสละเก้าอี้ไขก๊อกจากตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมหลังทำงานมาสิบปีและก็เพิ่งได้รับการขยายสัญญาทำงานออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ด้วยซ้ำแต่สาเหตุที่เขาต้องไปแบบอับอายเนื่องจากพี่แกส่งข้อความไปคุกคามทางเพศเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงซึ่งจากรายงานตามหน้าสื่อระบุชัดเจนนะครับว่ามาร์คโอเวอร์มาทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วยการส่งข้อความไปพูดคุยน่าจะเป็นเรื่องของลามกอนาจารและเป็นการล่วงเกินต่อเพื่อนร่วมงานผู้หญิงซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะครับพี่แกทำมาอย่างยาวนานโดยเจ้าตัวแจ้งออกมาตรงๆว่าไม่รู้ตัวมาก่อนว่าที่ผ่านมาพี่แกทำตัวล้ำเส้นลงไปซึ่งเรื่องนี้มาร์คโอเวอร์มาได้ให้สัมภาษณ์ในใจความว่า ผมรู้สึกเอ่อละอายครับที่ผมไม่ได้คำนึงเลยว่าไอ้พฤติกรรมสันดานที่ผมทำไปมันก้าวล้ำเส้นกับการกระทำที่เลยเถิดเช่นนี้ผมกลับมาตระหนักมากขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผมเจอแรงกดดันแบบมหาศาลทันทีสำหรับคนที่ตำแหน่งสูงๆอย่างผมเนี่ยผมรู้ว่าผมไม่ควรมีพฤติกรรมเช่นนี้มันเป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้ซึ่งวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับอย่างไรก็ตามมันสายเกินไปครับผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากแยกทางกับอาแจกเพราะเหตุการณ์นี้มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตส่วนตัวของผมนั่นคือสาเหตุที่ผมขอร้องให้ปล่อยครอบครัวผมอยู่ตามลำพัง ถือว่านี่เป็นแถลงการที่แสดงความรับผิดชอบแบบแมนๆของโอเวอร์มาในการแยกทางกับอาแจกเพราะว่าอะไรที่มันผิดก็คือผิดไม่มีทางเป็นอื่นยิ่งคุณเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นหน้าเป็นตาสโมสรเป็นหัวหน้าครอบครัวเรื่องอะไรที่มันดูผิดศีลธรรมไม่ควรจะเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งลูกผู้ชายอาจจะมีบ้างที่รู้สึกเปลี่ยวๆเหงาๆชั่วแวบหนึ่งที่อาจจะลืมหน้าลูกหน้าเมียแต่จงเตือนสติตัวเองไว้ให้ดีว่าใครรักเรามากที่สุดใครพร้อมอยู่เคียงข้างเราไปจนเฒ่าจนแก่บางครั้งต้องอย่าให้สิ่งเย้ายวนใจเหมือนเป็นแค่ดอกไม้ไฟจนทำให้ตัวเองหมดอนาคตในหน้าที่การงานที่กำลังรุ่งโรจน์และให้เคสมาร์คโอเวอร์มานะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างบทเรียนชีวิตของพวกเรานะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม DARKSide หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ